สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาผู้ชมมาถึงวัดดอนน้อยนะที่ก็มีการสร้างเจดีย์ เจดีย์องค์ใหญ่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะท่านผู้ชม นะครับสวยงามมาก